ฮูกุมปากัตธรรมนูญดี สร้างวิถีโรงเรียนบ้านยะหา ด้วยการขับเคลื่อนธรรมนูญโรงเรียน สู่แผนการดำเนินชีวิตอย่างยั่งยืน ฮูกุมปากัตดีที่ห้า สิ่งแวดล้อมสมบูรณ์ โรงเรียนบ้านยะหา ร่วมสร้างสรรค์กิจกรรมขยะแลกยิ้ม ที่มาของโครงการ ปัจจุบันปัญหาสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องได้รับการดูแลแก้ไข โดยเฉพาะขยะที่มีปริมาณเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็ว โรงเรียนก็เจอกับปัญหาขยะทำให้สภาพสิ่งแวดล้อมไม่ดี ไม่สะอาด เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้ครู นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ แนวทางการลดปริมาณขยะ การแยกขยะ การกำจัดขยะที่ถูกวิธี การนำขยะกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ เพื่อช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน และสามารถทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ ในการจัดการขยะอย่างถูกวิธี และมีรายได้จากการจำหน่ายขยะ จึงได้จัดทำโครงการขยะแลกยิ้มขึ้น วัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้ครู นักเรียน และบุคลากรโรงเรียนบ้านยะหา มีความรู้ ความเข้าใจ แนวทางการลดปริมาณขยะ การแยกขยะ การกำจัดขยะที่ถูกวิธี การนำขยะกลับไปใช้ประโยชน์ใหม่ เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน และสามารถทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ ในการจัดการขยะอย่างถูกวิธี และมีรายได้จากการจำหน่ายขยะ กลุ่มเป้าหมาย ครู นักเรียน และบุคลากรโรงเรียนบ้านยะหา ระยะเวลาในการจัดกิจกรรม ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง ประชุมคณะครู นักเรียนแกนนำ ชี้แจงวัตถุประสงค์ของโครงการ สอง แต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน โครงการขยะแลกยิ้ม สาม ประชุมคณะกรรมการดำเนินงาน โครงการขยะแลกยิ้ม เพื่อร่วมกันวางแผนและแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ สี่ ให้ความรู้เรื่องการจัดการขยะให้กับนักเรียน ครู และบุคลากรโรงเรียน เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้า ดำเนินกิจกรรมขยะแลกยิ้ม จัดขึ้นสัปดาห์ละหนึ่งวัน คือวันที่ ยี่สิบ และวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยครูและนักเรียนจะนำขวดน้ำ กระดาษลัง กระดาษ เอ สี่ จากในโรงเรียน และนำมาจากที่บ้านมาร่วมกิจกรรมขยะแลกยิ้ม หก สรุปรายงานผลการดำเนินงานตามโครงการ ผลที่ได้รับ ผลที่ได้รับแบ่งเป็นสองส่วนคือ ผลที่ได้โดยตรง คือปริมาณขยะที่ลดลง พื้นที่สะอาด และสิ่งแวดล้อมดีขึ้น นักเรียนมีความสุข และผลที่ได้ในทางอ้อม ตามหลักเก้าดี ฮูกุมปากัส คือนักเรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม มีความคิดสร้างสรรค์ รู้จักการจัดการ การนำขยะมาสร้างเป็นรายได้ มีสุขภาพแข็งแรง สมบูรณ์ สิ่งแวดล้อมดี มีความรักความอบอุ่นในสังคม และมีคณะกรรมการสภานักเรียนที่เข้มแข็ง การต่อยอดองค์ความรู้ขยายผลสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน จะเห็นได้จากการจัดกิจกรรมในระยะเวลาสั้นๆ เพียง สิบหก วัน แต่มีผลตอบรับในทางที่ดี ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน มีความรู้ในการคัดแยกขยะ นำขยะมาร่วมในการจัดกิจกรรม จนได้รับของรางวัล และที่สำคัญ คือนักเรียนรู้จักการแบ่งปัน มีความสุขและมีรอยยิ้ม ดังนั้นเพื่อการต่อยอด โรงเรียนจะนำหลักครูกุมปากัส เก้า ดี มาใช้ในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ในโรงเรียน และมีการขยายผลไปในโรงเรียนที่อยู่บริเวณใกล้เคียง หรือโรงเรียนที่มีความสนใจ นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านยะหาจะดำเนินการสร้างสภานักเรียน หรือแกนนำนักเรียน เพื่อนำหลักครูกุมปากัสไปใช้ในครอบครัวและชุมชน